สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จัดทำขึ้นมา เพื่อแนวทางบันเทิง เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลสนับสนุนกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แอดมินเอก็ เอาเลขพี่สาวนะคะมาลงให้อีกครั้งนะคะงวดที่ผ่านมาก็พี่สาวอ่าถูกบนถูกล่างเลยนะคะหกแปดกับสามหกนะคะแล้วก็ถูกลอตเตอรี่ใบหนึ่งนะคะห้าสี่เจ็ดนะคะ งวดนี้นะคะแอดมินก็เลยแอบเอามาลงให้กับแฟน เอฟ ซี อีกครั้งนะคะอันนี้เป็นงวดที่ พี่สาวนะคะก็โทรไปซื้อกับเพื่อนเขานะคะ อันนี้แอดมินก็เลยเอามาลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเลขที่พี่สาวก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะถูกใจตรงใจหรือเปล่านะคะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขพี่สาวของแอดมินนะคะ แกเป็นคนที่มีดวงมากเลยนะคะท่านผู้ชมถ้าไม่ถูกสามตัวท้ายก็ถูกรางวัลที่ห้าถ้าไม่รางวัลที่ห้าก็รางวัลที่สี่นะคะแกเป็นคนที่ มีโชคมากเลยนะคะ อ่า นี่นะคะแกซื้อไว้แค่นี้นะคะทั้งหมดมีห้าใบนะคะที่พี่สาวแอดมินซื้อไว้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะแอดมินก็ ลองเอามาให้เพื่อนๆพิจารณาดูสำหรับตัวเลขพี่สาวเนาะแอดมินก็เคยเอาเลขพี่สาวลงให้แล้วเนาะก็ก็เคยถูกเนาะ อ่างวดนี้นะคะพี่สาวบอกว่าฝันนะคะ ฝันวันพระนะคะฝันได้มีคนแก่นะคะเอาเลขมาให้เจ็ดห้าแปดนะคะกับห้าสองนะคะพี่สาวก็เลยบอกว่าให้ลดแต้ม อ่ากับเพิ่มแต้มนะคะพี่สาวบอกว่าให้เอาตัวเพิ่มแต้มกับลดแต้มเป็นตัวกันนะคะ อย่างเช่นเจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าเจ็ดนะคะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะอันนี้ สำหรับเลขฝันนะคะพี่สาวบอกว่าฝันสั้นๆนะคะ ฝันตอนเช้าแล้วพี่สาวไม่พูดเยอะนะคะที่จริงแล้วพี่สาวเขาไม่อยากให้เอาให้แอดมินนะคะเอาเลขเขามาลงนะคะเพราะว่าเขากลัวมันไม่ถูกนะคะแต่ว่า พี่ของแอดมินนะคะเขาถูกประจำเลยนะคะก็ถูกทุกงวดเลยนะคะ แอดมินก็เลยเอามาฝากแฟน เอฟ ซี นะคะอันนี้เป็นเลขสองตัวที่พี่สาวฝากแอดมินซื้อนะคะอันนี้พี่สาวของแอดมินนะคะเขาเล่นบนล่างนะคะกลับด้วยนะคะก็มีสามหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าแปด ห้าสองนะคะอันนี้เขาซื้อบนล่างนะคะเขาฝากแอดมินซื้อตัวละร้อย เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับ ตัวเลข พี่สาวของแอดมินนะคะ แอดมินก็เป็นแค่สื่อกลางนะคะ เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าตัวเลขที่พี่สาวของแอดมินเขาซื้องวดนี้นะคะ มีเลขไหนตรงใจถูกใจหรือเปล่านะคะ ถ้าถูกใจก็จัดเลยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ขอคนละแชร์คนละไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอ สำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะแอดมินเอก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ